สวัสดีพี่น้อง มาพ้อกับยายมงยามสีสวยเติบ มื้อนี้ยายมงสิมาเฮ็ดลาบงัว ลาบงัวแบบสุกค่ะ นี่ค่ะคือวัตถุดิบที่ยายมงเตรียมไว้ค่ะ นี่เป็นเนื้องัวฟักแล้วค่ะพี่น้อง ฟักเรียบร้อยแล้ว เครื่องที่สิเฮ็ดลาบก็คือใบบักกูด สะระแหน่ ต้นหอม พริกลูกโดด แล้วก็หอมแดงค่ะ แล้วก็บักนาว มื้อนี้สิเฮ็ดแบบส้มค่ะพี่น้อง สิเฮ็ดลาบงัวแบบส้ม ผักกินกับก็มีผักกระโดน ผักกาดขาว นี่ค่ะ บักถั่ว หน่อไม้ค่ะ นี่คือวัตถุดิบของยายมงที่สิเฮ็ดค่ะ ต่อไปก็สิไปลงมือรวนเนื้อเลยค่ะพี่น้อง ปิดไฟใส่เตาเลย เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อบ่ให้เนื้อติดกระทะ หม้อร้อนจักหน่อยก็เอาเนื้อลงไปเลยค่ะ เติมเกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ รสดีนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้เนื้อของเรานัวกลมกล่อมแซ่บค่ะ พอสุกก็ติดเตา ปิดเตาได้เลยค่ะ รวนเนื้อสุกแล้วก็มาตั้งไว้พักให้เย็นค่ะ ต่อไปยายมงก็สิมาซอย หั่นซอยหอมค่ะ แล้วค่อยสิมาคนค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดสูตรขมพี่น้อง เฮ็ดแบบลาบส้มค่ะ ลาบสุกแบบส้ม หั่นซอยบักนาวก่อน อันนี้สะระแหน่ค่ะ สะระแหน่ ใบมะกรูด นี่ค่ะพี่น้อง ลาบงัวที่เรารวน เนื้องัวที่เรารวนไว้ก็เย็นแล้ว เริ่มเย็นลงจักหน่อยแล้ว ก็สิลงมือคนลาบเลยค่ะ พริกลงไปค่ะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วลงไปเลย เติมผงชูรสนิดหน่อยค่ะ น้ำปลา มะนาวลงไปเลย คนให้เข้ากันเลยพี่น้องบัดนี้ พริกหั่นลงไปเลยค่ะ หอมสะระแหน่ หอมเปรย์ ที่หั่นซอยไว้ค่ะ เอาลงไปเลย หอมแดงค่ะ คนเข้ากันเลย ชิมรสค่ะ ชิมรสพี่น้อง ขอเติมข้าวคั่วอีกหน่อยค่ะ ให้มีหอมข้าวคั่วพี่น้อง คนได้เลย เรียบร้อยแล้วจ้า ลาบงัวสุกๆ แบบส้ม นี่ค่ะพี่น้อง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็สิตักใส่ถ้วยใส่จานไปกินกันได้เลยพี่น้อง พริกอ่อนค่ะ พริกอ่อนกับแซ่บๆ พี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกินได้เลย นี่ค่ะพี่น้อง มีผักกับเรียบร้อย ผักกระโดน ผักกระโดนกับลาบงัวค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ มาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันกับยายมงเด้อ สำหรับคลิปนี้ยายมงก็ขอโตส่ำนี้เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ